สำหรับคำถามนะคะที่เพื่อนๆอยากรู้กันว่าวัคซีนเนี่ยที่อเมริกาฉีดให้จริงไหมตอบไปนะคะว่าจริงค่ะ และฉีดให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ประเทศเขาหรือว่าเป็นชาวต่างชาติค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆมิวกี้อยู่ที่ไมอามี่ค่ะ มิวกี้ก็จะมาฉีดวัคซีนค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ฉีดจริงๆ อันนี้คือที่สุดจริงๆ ต้องให้เขาพี่สาว ตอนนี้กำลังจะเดินไปฉีดแล้วนะคะ
อันนี้ที่ฉีดของยี่ห้ออะไรครับ
Johnson and Johnson ค่ะ ประทับใจมากจริงๆ Thank you อเมริกา
บวมๆเขียวๆนะม่วงๆหน่อย ปวดด้วยนะฮะ แล้วก็ปวดหัวด้วยใช่ไหม
ใช่
Okay, sorry as a sorry does. She just wanna cut up in the car, told her start it up.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆมิวกี้อยู่ที่ไมอามี่ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ 2 ที่มิวกี้มาถึงค่ะ แล้วก็อีกภารกิจที่สำคัญนะคะ นอกจากการมาดูนางงามแล้วนะคะมิวกี้ก็จะมาฉีดวัคซีนค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่รู้นะคะว่าวัคซีนที่ได้อะจะเป็นอะไรนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนที่มาเนี่ยตั้งใจจะเอาวัคซีนให้ได้เป็น 1 เข็มนะคะ แต่ก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีความยากง่ายยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
Knock on it, ice on your beat, then you know it got the bop to it. Running up the
อย่างแรกไมอามี่ my god
Stop talking, rock a goatee like I'm Hulk Hogan. Put on
เพื่อนร่วมทีมของเราในวันนี้นะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณนันนิสาวนีหรือว่าน้องนี
สวัสดีค่ะ
แสนสวยคนสวย เราจะไปทำอะไรกันคะทุกคน
เรากำลังจะต้องไปฉีดวัคซีนกัน
ว้าว
She know I'm the top dog. I know she a hot one, Balenci's on the feet, and you know I got the socks on. Yeah, I get my
สวยมากนะคะ นี่คือทางที่เรากำลังจะไปฉีดวัคซีนกัน
She know I'm the top dog. I know she a hot one, Balenci's.
นี่ไง Miami College อ้าว นี่ไงเราถึงแล้ว
Double D's dunking, no going
เราเข้ามาแล้วนะคะ แบบไม่รู้อะไรกันเลย
จริง
ลุ้นเอาอะว่าจะเป็นยังไงทุกคนตอนนี้มิวกี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งที่นี่คือ Miami Dade College North Campus
Yeah. I so, I so, I so, I so.
เห็นไหมคะทุกคนข้างหน้า คือ Johnson and Johnson and Pfizer ค่ะ อันนี้คือที่สุดจริงๆ ต้องให้เขาพี่สาว ตอนนี้นะคะทุกคนมิวกี้กำลังเดินมาต่อแถวนะคะ เพื่อจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ตื่นเต้นมาก
Fuck, she gon' let me. See, I ain't pussy, don't test me. Don't test me. Ice hard, Wayne Gretzky. Iced out. Knew what it was.
และนี่นะคะก็คือที่ที่เราฉีดวัคซีนนะคะ จะเป็นแบบเต็นท์ขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคน คนก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้า Johnson and Johnson ก็คือจะต้องเป็นสติกเกอร์สีแดงแบบนี้
The rock jewelry. Ain't shit these
ตอนนี้กำลังจะเดินไปฉีดแล้วนะคะ
people be hating, that's jealousy.
Only trust people that's cool with me.
เรียบร้อยค่ะ วัคซีนเข็มแรก Johnson and Johnson Thank you อเมริกา ไม่คิดว่าจะได้ฉีดจริงๆ สวัสดิการทุกอย่างคือแบบดีมากๆนะคะ ประทับใจมากจริงๆ หลังการฉีดเนี่ยเขาก็จะให้เรานั่งพักอยู่ 15 นาทีนะคะทุกคน เพื่อรอดูอาการว่าแต่ละคนนะอาการเป็นยังไงบ้าง เวียนหัวไหม มีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า ต่อสู้กับยาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทุกคนก็ปกติดี แต่ว่ามิวกี้ก็จะบอกนิดนึงว่ามันก็จะมีอาการแบบหน่วงๆปวดๆนิดนึงเนาะ พี่แดนนี่ก็เป็นใช่ไหม มันก็จะแบบหน่วงๆแขน
ใช่ เหมือนให้ชกแขน
อะไรอย่างเงี้ย feel นั้น แต่ว่าพี่ๆที่ฉีดแล้วเขาก็แนะนำว่าให้เราแบบขยับแขนบ่อยๆนะคะ ขยับแขนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวก็จะหาย
ทำไมถึงฉีดยี่ห้อนี้
เพราะว่า Johnson & Johnson นะคะ เป็นแบบเข็มเดียวค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆฉีดแบบ 2 เข็มนะคะ ก็จะต้องรอ 2-3 อาทิตย์ ถึงจะฉีดได้ใหม่ แต่พวกเราอยู่แค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น ก็เลยได้ Johnson & Johnson เป็น choice เดียวนะคะ ตอนแรกเนี่ย Johnson & Johnson เนี่ยเขามีปัญหาก็คือถูกแบบตีกลับไป แต่ว่าตอนนี้กลับมาใหม่แล้ว ทุกอย่าง everything is okay แล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากฉีดแล้วอ่ะมิวกี้จะมีอาการอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีอาการอะไร นอกจากข้างในหนาวมาก และข้างในอ่ะพี่แดนมันเป็น feel แบบ feel หนังอ่ะ คือแบบต้องเข้าไปช่องนี้ช่องนู้นช่องนั้น แล้วแบบตอนที่ฉีดอ่ะเห็นทหาร แล้วทหารหมดเลยอ่ะ เหมือนในหนังเลย feel แบบหนังมากอ่ะทุกคนตื่นเต้นค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมมานะคะ ก็คือพาสปอร์ตค่ะ เขาก็จะดู ID ของเรานะคะ ว่าเรามี ID พาสปอร์ตไหมเป็นคนที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่มีค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะ ดีมากๆ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน จะเอาแบบ 2 เข็มนะคะ เป็นไฟเซอร์นะคะ หรือว่าจะเลือกแบบเข็มเดียวแบบจอห์นสันแบบจอห์นสันแบบที่มิวกี้เลือกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือแบบดีมาก
เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็หายหน่วงแล้วนะ ไม่เจ็บไม่อะไรแล้ว คือจริงๆต้องบอกว่าที่เรามาวันนี้เนี่ยนะครับ กลับเจอแต่ชาวต่างชาตินะ หมดเลย มีจากอเมริกาใต้เยอะมาก บราซิล เอกวาดอร์ เปรู อาร์เจนตินา เม็กซิโก มาจากประเทศเหล่านี้หมดเลยนะครับ คือส่วนหนึ่งก็คือคนในพื้นที่เขาอะฉีดไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่าวัคซีนตรงนี้มีประมาณ 6 เดือนแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่ที่ตัดสินใจจะฉีดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฉีดกันไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้ยินข่าวก็เอาจริงคล้ายๆเราเนี่ยแหละว่าแบบที่นี่มีเปิดให้ฉีดฟรี แล้วก็คนที่อยู่ประเทศรอบๆเนี่ยยังไม่ได้มีวัคซีนเพียงพอเหมือนกับอเมริกาเขาก็เลยบินมาฉีด เอาเป็นว่าตอนนี้เรียบร้อย ส่วนใครที่สนใจอยากจะมานะ ผมบอกเลยว่าง่ายมาก แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนแรกเราเป็นห่วงกันมากว่าต้องจองแบบนู่นแบบนี้มี QR code หรือเปล่า สรุปแล้วมาจอดรถปึ้ง ถือพาสปอร์ตใบหนึ่งเดินเข้า ปั๊มเสร็จจึ้งรอ 15 นาทีเดินออกกลับขึ้นรถ
แต่ว่าเขาก็จะมีการถามเราว่า เอ้ย เราแพ้ยาอะไรไหม แพ้อาหารอะไรหรือเปล่า มีโรคประจำตัวอะไรไหม แล้วแบบ 14 วันก่อนหน้านี้ได้แบบมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอะไรหรือเปล่า เตรียมตัวมาให้ดีแล้วกัน แต่จริงๆเราก็ชอบมากที่แบบมันไม่ได้ยุ่งยากเลยอะ
คุณมิวกี้นะครับ นี่ส้มเลยไหนขอดูหน่อยแขนบวมป่ะ
เจ็บเจ็บ
บวมๆเขียวๆนะม่วงๆหน่อยปวดด้วยนะฮะแล้วก็ปวดหัวด้วยใช่ไหม
ปวด ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะฮะคนที่มีอาการนะครับก็จะมีคุณมิวกี้นะกับน้องนัทนิสามณีซึ่งผมว่าทั้งสองคนเนี่ยก็พักผ่อนน้อยนะก็เลยมีอาการส่วนน้องแนนเนี่ยไม่เป็นไรเลยน้องแนนนอนเยอะแต่ผมก็นอนน้อยนะแต่ผมเป็นคนเหล็กซึ่งจริงๆเนี่ยการที่มีไข้หรือว่าปวดตัวอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะมันเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวอยู่แล้วเพื่อนผมที่อยู่ที่นี่ที่ฉีดไปก่อนแล้วก็เป็นเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าวันสองวันก็หายมันจะลุมๆขั้นเนื้อขั้นตัวปวดตัวหรือบางคนอาจจะมีไข้อ่อนๆอะไรแบบนี้ครับซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันคือการที่ร่างกายบอกว่าเฮ้ยวัคซีนเนี่ยกำลังออกฤทธิ์ทำปฏิกิริยากับร่างกายอยู่นะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2นะคะหลังจากที่มิวกี้นะคะได้ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังมากว่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะมันเป็นยังไงหลังจากการที่ฉีดมาแล้วนะคะมิวกี้จะบอกว่าการที่มิวกี้มาอเมริกาในครั้งนี้ทำให้มิวกี้อะค่ะได้เปิดโลกมากทำให้มิวกี้ได้รู้ว่าโลกอะไปถึงไหนแล้วมิวกี้ยังเข้าใจอยู่เลยว่าทุกประเทศเป็นเหมือนที่เราเป็นเช่นมีการล็อกดาวน์มีการปิดร้านอาหารมีการห้ามนู่นห้ามนี่ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆแต่จะบอกเลยว่าที่อเมริกาบ้านเมืองเปิดร้านอาหารเปิดทุกอย่างคือเปิดหมดแล้วมันมีหลายกระแสมากทุกคนแล้วคือมิวกี้อยากจะบอกว่ามิวกี้อ่ะมาลองกับพี่แดนนี่ก่อนอย่าเพิ่งดราม่ากันไปไกลหรือว่าอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มิวกี้อ่ะก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่พี่แดนนี่ก็ยังไม่ได้รับเหมือนกันครอบครัวมิวกี้คนอื่นๆก็ยังไม่ได้รับเหมือนกันนะคะแต่มิวกี้เนี่ยขอพูดในส่วนที่ตัวเองได้ประสบพบเจอมาว่าที่อเมริกาเขาฉีดให้เราจริงๆและไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีค่ะประทับใจมากแล้วก็รู้สึกเปิดโลกมากเปิดวิสัยทัศน์ตัวเองมากกับการมาอเมริกาในครั้งนี้ค่ะที่อเมริกานะคะมีการฉีดหลายที่มากๆครั้งแรกเนี่ยตอนที่เราไปถึงเนี่ยเราถึงที่นิวยอร์กก่อนนะคะเขาก็บอกเลยว่าคุณสามารถเดินออกไปแล้วก็ไปถามได้เลยว่าจุดไหนมี feel แบบเหมือนเข้าร้านขายยา feel เข้าร้านเซเว่นนะคะเพื่อนๆคือเพื่อนๆเช็คได้เลยว่าตรงไหนที่มีฉีดก็สามารถฉีดได้เลยอย่างฟลอริดาไมอามี่เนี่ยก็จะเป็นแบบ museum แล้วก็แบบเป็นมหาวิทยาลัยที่มิวกี้ประทับใจที่สุดนะคะเรื่องนี้คือเราสามารถเลือกได้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าฟรีแล้วเลือกไม่ได้นะเลือกได้ด้วยค่ะว่าเราต้องการแบบไหนอันนี้คือแบบที่สุดแล้วการปฏิบัติต่อชาวต่างชาติอย่างพวกเรานะคะหรือว่าของฟรีแบบนี้เขาไม่ได้สองมาตรฐานเลยอะทุกคนเดินเข้าไปเหมือนกันหมดเขาพูดกับเราดีมากดูแลเราดีมากนะคะประทับใจที่สุด ของมิวกี้นะคะหลังจากที่ฉีดไป2ชั่วโมงมีอาการมึนๆหัวงงๆเบลอๆนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีไข้ตอนนั้นไม่ได้มีไข้ยังไม่ได้รู้สึกปวดตัวหรือไม่ได้รู้สึกอะไรจนประมาณ2ทุ่มกว่าๆนะคะของที่อเมริกาเนี่ยเริ่มมีอาการละเริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนตัวลุมๆเริ่มปวดเนื้อปวดตัวนะคะเริ่มแบบปวดแขนสังเกตได้ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามิวกี้ตรงนี้นะคะมีความช้ำมีความม่วงก็คือช้ำเลยแหละไม่ได้เจ็บแล้วนะคะก็จะมีแบบปวดๆหน่วงๆนิดหน่อยเหมือนเราฉีดบาดทะยักแล้วก็มีอาการปวดหัวบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะคะเพื่อนๆทานไทลีนอลพักผ่อนตื่นมาก็หายดีนะคะปกติดีค่ะตอนนี้ก็รู้สึกแบบ fresh ขึ้นแล้วนะคะและมิวกี้คิดว่า อาจจะเนื่องด้วยมิวกี้พักผ่อนน้อยนะคะแล้วก็ jet lag ด้วยต่างๆ มันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบมีอาการได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I'm wondering what you got for me.
คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ จากที่ทราบนะคะ ข้อมูลก็คือว่าผลจากการที่เราฉีดเนี่ยจะออกฤทธิ์ก็คือ 2 สัปดาห์ค่ะ ตอนแรกทราบมาว่าคนที่มีวัคซีนกักตัว 7 วันนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเมื่อวันที่ 7 พฤษภาที่ผ่านมาเป็น 14 วันสำหรับทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าขอฝากตัวนี้เลยนะคะ ชอบมากค่ะ นี่ BP นะคะเพื่อนๆ เป็นเซรั่มทาผิวที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ชอบเลยนะ เพราะว่าไมอามี่อ่ะเพื่อนๆร้อนมากร้อนเหมือนบ้านเราเลยก็คือตัวเซรั่มนี้นะคะ จะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทาแล้วคือซึมสู่ผิวได้แบบดีมากๆ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราสุขภาพดีนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ขาวกระจ่างใสค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยค่ะ BP ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์ปัญหาผิวเสียมากค่ะทุกคนเหมาะมากๆเลยนะคะ ยิ่งอากาศเมืองร้อนบ้านเรานะคะ ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าซึมสู่ผิวเร็วมากนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ และโปรโมชั่นตอนนี้ของ BP นะคะ ก็ดีมากๆค่ะ ปกตินะคะ ขวดละ 590 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เหลือเพียงขวดละ 199 บาทค่ะ ขนาด 500 ml เลยนะคะเพื่อนๆ และอีกหนึ่งโปรโมชั่นสุดปังนะคะ ปกติ 3 ขวด 1,770 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 3 ขวด 590 บาทนะคะ ที่สำคัญหมดเขต 30 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยชอบมากดูว่าแบบใช้จริงนะคะ ดีมากๆเลยนะคะนี่
Gives me butterfly.
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิวกี้จะขึ้นเอาไว้ให้นะคะ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ มีความแบบชุ่มชื่นนะคะ ทาไปแล้วรู้สึกเย็นสบายผิวมากเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แล้วก็ซึมสู่ผิวได้แบบดีมากๆเลยนะคะมิวกี้หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากทราบข้อมูลเรื่องวัคซีนนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันกดแชร์เยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการส่งต่อหรือว่าบอกต่อความรู้ค่ะ วันนี้นะคะมิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Stay safe นะคะทุกคน
I'm wondering what you got for me. Egyptian cotton is out to be many on me.